Fan meeting นะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ fan meeting เราหลังจากที่เรา ประกาศวันจัดงานไปคราวที่แล้วนะครับ ซึ่ง หารือกันเสร็จปุ๊บประกาศวันจัดงานไป ซึ่งเราได้รับการ approve มาจาก ทั้งเขตแล้วก็อะไรต่างๆมาเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเพิ่งได้รับการติดต่อมาเมื่อปลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จากทางกรมอนามัย ซึ่งทำให้เรา ไม่สามารถจัดงานที่เรา plan ว่าเราจะจัดงานวันที่ 14 เนี่ยได้นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อก็คือคิวต่อไปที่เราได้มาเนี่ยมันก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งเดือนมิถุนายนเนี่ยเรา ยังไม่ชัวร์ด้วยซ้ำแล้วก็ไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะสามารถจัดได้ในช่วงวันและเวลาดังกล่าวนะครับ ซึ่งตอนที่เราตัดสินใจจัดงานกันตอนตั้งแต่เดือนธันวาและเลื่อนมาเป็น มีนาวันที่ 14 นะครับ ซึ่งมันก็ได้รับการ confirm ทุกอย่างแล้วเนี่ย มันก็ยัง มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ ซึ่งเราก็กังวลว่า เราทุกคนก็กังวลว่าถ้าเกิดว่า เราเลื่อนออกไปอีก โดยที่ไม่มีอะไรที่ชัดเจนแล้วก็แน่นอน แล้วก็ไม่มีอะไรการันตีได้เนี่ย มันก็จะเป็นการที่เลื่อนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีอะไรไม่มีบทสรุปที่แน่นอนกับอะไรตรงนี้นะครับ ทีนี้ หลังจากที่ปรึกษาหารือกันทุกคน นะครับ ในวันนี้เราก็เลยตัดสินใจว่า เรา จะยกเลิกการจัดงาน แฟนมีตติ้งนะครับ ปิดจ็อบบังเอิญรัก2หรือว่า A Chance to Love นะครับ ภาค 2 นี้นะครับ อยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกคน พยายามแล้วก็เต็มที่กับ อันนี้มากๆ คือ สถานการณ์อะไรต่างๆเราก็พยายามทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ คือ กิมมิคต่างๆ รวมจนถึงชิ้นงานต่างๆ ก็ได้มีการ ทำเตรียมกันเอาไว้แล้ว นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เราไม่สามารถ ได้โชว์หรือว่าเอาสิ่งเหล่านั้นที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้เอามาให้ ทุกคนได้ดูได้นะครับ ผมอยากบอกว่าจริงๆแล้ว ตั้งแต่ อันแรกจนถึงอันเนี้ย อินพุตต่างๆ ได้รับการ หล่อหลอมมาจากทุกๆคนนะครับ คือทุกๆจ็อบที่เราทำกัน ผมค่อนข้าง ซีเรียสเรื่อง ที่น้องๆทุกคนจะต้องมีส่วนในการออกความคิดเห็นด้วยอะไรต่างๆ แม้กระทั่งในตัวโชว์ของเขาเอง หรือว่าการตัดสินใจใน การทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ครั้งนี้ มีอีกหลากหลายเหตุผลนะครับที่มันคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ โอเคที่สุดนะครับแล้วก็ เราก็ไม่ได้อยากให้ สำหรับหลายๆคน ที่ถือบัตรมาตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย ต้องถือต่อไปโดยที่ไม่รู้ว่ากระทั่งเดือนมิถุนายนปุ๊บเนี่ย มันจะมีอะไรแน่นอนหรือเปล่าเพราะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้รับการ confirm ทุกอย่างและพูฟมาเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับก็ เลย วันนี้ได้คุยกันนะครับในทุกๆคนนะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าน่าจะ เป็น ทางออกที่ดีที่สุดนะครับเราก็จะพยายาม หา อะไรมาเพื่อมา สามารถ อะไรที่สามารถทำให้ อย่างน้อยๆเด็กๆทุกคนยังมีโอกาสได้เจอกับ แฟนคลับได้หรือว่าอะไรที่พอจะทำได้โดยที่ ไม่เสี่ยงแล้วก็ คิดว่าน่าจะพอทำได้เราจะหา มาบอกกันอีกทีนึงนะครับอาจจะเป็น แฟนไซน์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถจัดทำได้ง่ายขึ้นนะฮะ เอาก่อน <laughs>
อึ้งอยู่น้อง
ก็จริงๆจริงๆผมจะบอกว่าเราคุยกันมาตลอดนะครับ
น้องอึ้งอยู่
คือมันจะมีหลากหลายเหตุผลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมบอกตรงๆว่า พอมันเลื่อนไปจนถึงมิถุนายนปุ๊บเนี่ย มันเข้าไปอยู่จนถึงกลางปีปุ๊บ หลายๆคนที่อยู่ตรงเนี้ย มี plan แล้วก็มีการวางแผนชีวิตมา ล่วงหน้าแล้วไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานสิ่งที่จะต้องทำต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคุยกันแล้วเราคิดว่า ก็ หน้าที่ของพวกเขาอาจจะจบลงในฐานะ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำงานร่วมกันพวกเขายังได้ทำงานร่วมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากฝาก อาจจะฝาก ให้ตามพวกเขา ใน บทบาทใหม่ๆที่เขากำลังจะทำกัน ไม่ว่าจะเป็น นักแสดงนักร้องศิลปินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ยังคงคิดว่าคงยังมีอะไรต่างๆให้ทุกคนได้ติดตามอยู่นะครับเรารู้ว่า ปีนี้น่าจะ ปลายปีนี้น่าจะแน่นกันทุกคนเลยก็คิดว่าน่าจะมีอะไรต่างๆให้แฟนคลับได้ดูกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวทาง Official นะครับก็จะประกาศเรื่องนี้รวมถึงมาตรการในการ คืนบัตรอะไรต่างๆในวันพรุ่งนี้นะครับก็ อยากจะขอบคุณทุกคนด้วยมากๆเลยที่สนับสนุน ทั้งตัวซีรีส์แล้วก็เด็กๆทุกๆคนมาโดยตลอดนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไร ดีๆให้ติดตามกันต่อไปนะครับก็ อยากบอกจริงๆว่าแบบก็ทุกคนก็คือเต็มที่กับตรงนี้มากๆแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะเป็นอะไรที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้หรือว่า control ได้หรือว่ามีอะไรที่เราสามารถ ได้รับความชัดเจนมา ได้เราก็เลยคิดว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคน คุยกันแล้วแล้วก็ น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะดีที่สุดนะครับ อ่ะพี่ใหญ่ไปพี่ใหญ่
ไม่เอิร์ธพี่
พี่ใหญ่
อ้าวดับไปแล้วเหรอ
อ่ะของใครอ่ะ
อันกลางอันกลาง
อะไร
แบตหมด
แบตหมด งั้นต่อเลยก็ได้
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ไม่ต้องก็ได้
ไม่
ไม่เป็นไรไม่ถึงไม่ถึงมันดับไปแล้วพี่
ต้องก็ได้อ่ะ
แบตหมด
แหมคนแรกเลยก็ดัง
พูดอะไร
ครับ ครับผมก็ยังไงก่อนอื่นก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รอมาจนถึงทุกวันนี้เลยว่า fan meeting เราจะได้จัดขึ้นแต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆเหมือนที่พี่ก้องบอกไปมันมีหลายอย่างที่แบบว่า เรา control กันไม่ได้แล้วก็สถานการณ์โควิด -19 ด้วยนะครับผมแล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อๆไปนะครับขอบคุณมากๆที่คอยติดตามเรามาตลอดนะครับหวังว่าจะได้เห็นผลงานของพวกเราในรูปแบบต่างๆเร็วๆนี้ในบทบาทใหม่ๆนะครับฝากด้วยนะครับ
พี่เติ้ล
พี่หรอ พูดอะไรอ่ะ ก็อย่างแรกเลยก็เหมือนกันครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตั้งหน้าตั้งตารอแล้วก็ต้องขอโทษจริงๆนะที่ ผลสรุปออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันหลายๆปัจจัยจริงๆไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ได้อยากจัดแต่ว่ามันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้อันนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับผม แล้วเราก็ พอปลายปีเราก็น่าจะมีผลงานอะไรอีกหลายๆอย่างให้แฟนคลับรับชมด้วยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ
เออการอายุเยอะหมดเลย
2 เดือน
พี่การ
เรียงอายุ
พี่การนะ
แล้วจริงๆอยากจะบอกทุกคนก่อนนะครับว่า คือแฟนมีตครั้งนี้เนี่ยเราก็ทุกคนเนี่ย โดยการที่มันเป็นแฟนมีตจบของเออรักเนาะจริงทุกคนให้ความไม่ใช่แค่พวกทุกคนที่ดูอยู่ครับผมพวกเรานักแสดงเนี่ยเรา คาดหวังกับมันเราอยากทำอยากมีส่วนร่วมกับมันอยากให้มันออกมาดีจริงๆ แต่ก็อย่างที่พี่ก้องบอกมาครับผมเราเพิ่งได้สารมา เร็วๆนี้เมื่อวานเนี่ยแหละว่า ทางกรมอนามัยเขาไม่อนุญาตให้จัดแล้วก็ถ้าจัดเนี่ย เลื่อนไปอีก ซึ่งมันก็เป็นแค่คำพูดจากปากมันไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรขนาดนั้นพวกเรา มันมีความเสี่ยงอยู่ครับผมที่เราก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยมันเจอกับ ว่าทุกคนที่ถือบัตรอยู่จะต้องเลื่อนไปถึงไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยผมจริงๆเราเตรียม อะไรไว้พิเศษพิเศษ
เยอะมาก
ครับผมแล้วก็มีทำไปบางส่วนเนี่ยแล้วแต่ว่า มันถึงตอนตัดสินใจจริงๆเราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ ติดตามเรามาจริงๆขอบคุณที่ยัง support นะครับผมแล้วก็เชื่อว่า เราจะหาทางที่ดีที่สุดนะครับผมทั้งตัวทีมงานพี่ก้องหรือว่าพวกเราว่าจะทำให้ รู้สึกจบครั้งนี้ได้อย่างสวยงามที่สุดในทางที่มันเป็นไปได้อย่างไรครับผมและในอนาคตเนี่ยก็จะมีบทบาทอื่นๆที่ จะให้ทุกคนมาเห็นกันอีกแน่นอนครับผมแล้วก็พวกเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็ยังเป็นครอบครัวอยู่กันเหมือนเดิมก็คาดว่า จะมีอะไรให้ติดตามออกมาอย่างอื่นนะครับผมขอบคุณมากจริงๆครับ
พี่เพิร์ธเกิดมีนาเกิดพง ครับ ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่งาน fan meeting เนี่ยต้องประกาศยกเลิกจริงๆเนี่ยพวกเราก็อย่างที่ทุกคนบอกนะพวกเราทุกคนก็เตรียมตัวกับงานนี้มาพอสมควรจริงๆเรา ที่มีการแบบประกาศเลื่อนหลายๆรอบเนี่ยจริงๆพวกเรามีการนัดประชุมกันทุกรอบ แล้วก็หารือกันทุกครั้งว่าเราจะเอายังไงต่อเพราะว่าจริงๆถามว่าใจทุกๆคนเนี่ยก็คงอยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดเพื่อแฟนคลับแล้วก็หาทางออกที่มันโอเคที่สุด เพื่อแฟนคลับทุกๆคนนั่นแหละแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยเวลาตอนนี้คือพอเรามานั่งหารือกันจริงๆตอนนี้เนี่ยแบบ เราก็ต้องยอมรับว่า ตอนนี้หลายๆอย่างเนี่ยมันด้วยเวลามันก็ ถ้าด้วยตัวแฟนคลับเองเนี่ยบางคนก็ เรื่องวันและเวลาอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราต้องประกาศเลื่อนไปเรื่อยๆบางคนที่เขาต้องลางานบางคนที่เขา ไม่เวลาเขาไม่ได้ฟรีจริงๆเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาด้วยแล้วก็อยากให้ งานนี้มันจบแบบว่า มันโอเคที่สุด พวกเราก็คุยกันแล้วแหละว่าน่าจะมี การเขาเรียกว่าไงนะ
คือตอนนี้ที่เราคุยกันนะครับ มันก็อาจจะมี พยายามหาอะไรที่มันพอเป็นไปได้แล้วมันทำได้
ใช่
ก็เรากำลังรอดูว่ามันจะพอเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดว่า เอ้ย เราทำ fansign ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกิมมิคอะไรหลายๆอย่างที่มัน plan เอาไว้ที่มันจะเกิดขึ้น ในงาน fan meeting มันจะมีตั้งแต่แบบ เรื่องเพลงที่เราอุตส่าห์ทำมาที่จะร้องเป็นที่แรกในงาน fan meeting gimmick ที่จะถ่าย MV กับทุกๆคนที่อยู่ในงาน fan meeting สำหรับ MV ตัวนี้ ไปจนถึงการให้ดูว่า photobook หน้าตาเป็นยังไงที่เราไปทำกันมา เป็นที่แรกในงาน fan meeting อะไรต่างๆ ก็ รวมถึงชิ้นงานอื่นๆที่ได้รับการทำไปแล้วแล้วไม่ได้ใช้เราก็คงอาจจะหาช่องทางในการปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ดูกันได้ฟังกันได้อะไรต่างๆนะครับก็ ใจจริงคือผมแน่นอนผมต้องอยากทำแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าการลงทุนที่ลงทุนไปแล้วเรียบร้อยอะไรต่างๆมันมีคอสเยอะแยะมากมายนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ใช้แต่ว่า เดี๋ยวเราจะหาวิธีการเอามาปล่อยให้ทุกคนได้ฟังได้รับชมได้อะไรต่างๆกันในส่วนของสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้ก็ จะลองพยายามทำแฟนไซน์ดูแล้วก็ จะลองดูว่า เพลงที่เราทำไปแล้วอาจจะ สามารถมา ลองให้ทุกคนฟัง ในงานได้ไหมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะลองหาวิธีกันดูครับ แล้วก็ ของมีนติดงานเนาะก็ เราก็มีการคุยกับน้อง เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกันนะครับก็อันนี้เป็นการตกลงร่วมกันของทุกๆคน นะครับก็ เลยตั้งใจมาบอกก่อนที่
ชี้แจงให้ทราบ
จะชี้แจงให้ทราบก่อนที่จะเป็น Official ประกาศในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยจริงๆแล้วก็หวังว่า คือสถานการณ์นี้จะ คลี่คลายโดยเร็วให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ ในเร็ววันนะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เออฝากก่อนนะ